เตมิยชาดก พระชาติที่หนึ่ง พระเจ้าเตมีทรงบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ได้ตรัสพระธรรมเทศนาให้กับภิกษุทั้งหลาย ที่ประชุมกันอยู่ในโรงธรรม ถึงเนกขัมมะบารมีของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า มีพระราชาพระนามว่ากาสิกราช ครองราชสมบัติโดยธรรมในกรุงพาราณสี แต่ไม่มีพระโอรส ฝ่ายมเหสีพระนามว่าจันทาเทวี เป็นผู้รักษาศีลมาโดยตลอด จึงได้อธิษฐานขอบุตร ด้วยเดชานุภาพแห่งศีลของนาง ท้าวสักกะเทวราชทราบสาเหตุถึงความปรารถนาของนาง ก็คิดจะประทานโอรสให้แก่นาง จึงได้พิจารณาถึงโอรสที่สมควรจะไปเกิดกับนาง ขณะนั้นก็เห็นพระโพธิสัตว์ การนั้นพระโพธิสัตว์ครองราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีได้20 ปี จากมนุษยโลกก็ไปเกิดในอุสุทนรก รับทุกข์ในนรกนั้น 80,000 ปี จากนรกก็ไปเกิดอยู่ชั้นดาวดึงส์ตลอดอายุ ท้าวสักกะเทวราชเสด็จไปสู่สำนักของพระโพธิสัตว์ กล่าวว่าเมื่อท่านเกิดในมนุษยโลก บารมีทั้งหลายของท่านจักเต็มเปี่ยม ท่านจงไปเกิดในพระครรภ์ของพระนางนั้น เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ไปเกิดเป็นโอรสของพระเจ้ากาสิกราช มีพระนามว่าเตมิยกุมาร เมื่อมีพระชนได้1 เดือน ขณะประทับอยู่บนตักของพระบิดา ก็ได้มีทหารนำโจร4 คนมาหน้าที่นั่ง พระบิดาเห็นโจรก็สั่งลงโทษ มีทั้งเฆี่ยนตี ล่ามโซ่ตรวน เอาหอกแทงทั่วร่างกาย และเอาเหลาเสียบ พระโพธิสัตว์เมื่อได้เห็นการลงโทษโจรทั้งสี่ ก็เกิดความกลัว และทรงคิดว่าเรามาจากไหน ถึงมาเกิดในเมืองนี้ แล้วก็ระลึกชาติถึงที่มาของพระองค์ ทรงคิดว่าหากได้ครองราชสมบัติก็จะต้องตกนรกรับทุกข์ใหญ่อีก ดังนั้นจึงคิดว่าทำอย่างไรจึงจะพ้นไปจากเมืองนี้ได้ คราวนั้นเทพธิดาผู้สิงอยู่ที่เศวตฉัตร อดีตชาติเคยเป็นมารดาของพระโพธิสัตว์ ได้เข้ามาปลอบว่า ถ้าต้องการไปจากเมืองนี้ ต้องแกล้งทำเป็นง่อยเปี้ยหูหนวกเป็นใบ้ ก็จะได้ดังปรารถนา พระโพธิสัตว์ได้ฟังก็ทำตามตั้งแต่นั้นมา เมื่อพระเตมียกุมารมีพระชนได้16พรรษา หมู่อำมาตย์คิดกันว่า เรื่องที่พระกุมารเป็นง่อยเปี้ยเป็นหูหนวก เป็นใบ้หรือไม่นั้นยกไว้ก่อน เพราะตอนนั้นเป็นเด็กย่อมไม่มีความกำหนัดในอารมณ์ แต่เมื่อวัยเปลี่ยนไป ความกำหนัดในอารมณ์ย่อมมีเป็นธรรมดา จึงทดลองพระกุมาร โดยให้นางสนมมาฟ้อนรำบำเรอพระกุมาร ฝ่ายพระเจ้ากาสิกราชกล่าวว่า ใครที่ทำให้พระกุมารร่าเริงหรือผูกพันได้ ก็จะได้เป็นอัครมเหสีของพระกุมาร แม้นทดลองด้วยหญิงทั้งหลายเป็นเวลา1 ปี ก็ไม่อาจพบพิรุธของพระกุมารได้เลย หมู่อมาตย์จึงได้กราบทูลพระราชาว่าพระกุมารเป็นกาลกินี เป็นภัยแก่บ้านเมือง ให้นำไปฝังในป่าช้า พระราชาได้ฟังก็เกิดความกลัวจึงสั่งให้นายสารถีชื่อสุนันทะ ให้นำพระโอรสไปฝังที่ป่าช้า วันรุ่งขึ้นสุนันทะสารถีก็พาพระโอรสออกจากเมือง เมื่อไปถึงป่าช้า นายสารถีลงจากรถ แล้วถือจอบลงมือขุดหลุมในที่ไม่ไกลรถ พระเตมียกุมารคิดว่าสิ่งที่ทำมา16 ปีจะทำให้พระองค์มีพละกำลังอยู่หรือเปล่า หากนายสารถีมาทำร้ายจะได้ป้องกันตัวเองได้ จึงลงจากรถจับท้ายรถขึ้นแล้วกวัดแกว่งรถนั้น แสดงว่ากำลังยังมีอยู่ จากนั้นก็เดินไปที่หลุมของนายสารถีแล้วกล่าวว่า พระองค์ไม่ได้เป็นคนง่อยเปี้ยหูหนวกเป็นใบ้ หรือร่างกายพิกลพิการแต่อย่างใด ที่แกล้งทำถึง16 ปีเพราะว่าพระองค์ระลึกชาติปางก่อนที่เคยครองราชสมบัติ และต้องรับทุกข์ในนรกถึง 80,000 ปี พระองค์จึงไม่ต้องการครองราชสมบัติ เพราะไม่อยากต้องกลับไปรับทุกข์ทรมานอันใหญ่หลวงอีก นายสุนันทสารถีได้ฟังดังนั้นใครอยากจะบวชตามพระโอรส แต่พระเตมียกุมารกล่าวว่าถ้าบวชเดี๋ยวนี้จะกลายเป็นที่ครหา ผู้คนจะเข้าใจผิดว่าพระโอรสฆ่านายสารถี จึงให้นายสารถีกลับพระนครและเล่าเรื่องทั้งหมดให้พระบิดาฟัง พระเตมียกุมารครั้นส่งนายสารถีไปแล้วก็ต้องการบวช ครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชทรงทราบความคิดของพระกุมาร จึงสั่งพระวิสุกรรมเทพบุตร ให้ไปสร้างสำนักและของใช้สำหรับนักบวชแก่พระกุมาร แล้วเขียนอักษรบอกไว้ที่ฝาว่า กุลบุตรผู้ใดผู้หนึ่งใครจะบวช จงถือเอาเครื่องใช้สอยสำหรับนักบวชเหล่านี้บวชเถิด พระเตมียกุมารเห็นสำนักและทรงอ่านหนังสือแล้ว ก็ทราบว่าท้าวสักกะเทวราชประทานให้ ก็เสด็จเข้าไปในสำนัก และเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเป็นนักบวช ฝ่ายนายสารถีเมื่อมาถึงพระนคร ได้กราบทูลให้พระราชาและพระมเหสีฟังว่า พระโอรสนั้นมิได้เป็นง่อยเปี้ยหูหนวกหรือเป็นใบ้แต่ประการใด ที่พระองค์แกล้งทำนั้น เพราะพระองค์ทรงระลึกชาติแต่ปางก่อนที่ได้เสวยราชสมบัติในกาลนั้นแล้ว ต้องไปตกนรกรับทุกข์อยู่ในนรก 80,000 ปี พระเจ้ากาสิกราชได้ฟังสารถีแล้ว จึงได้เสด็จไปหาพระโอรส อ้อนวอนให้พระโอรสกลับพระนคร แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ พระเตมียกุมารได้เทศนาธรรมให้ฟัง พระราชาและพระนางจันทาเทวี พร้อมนางสนมหมู่อำมาตย์และประชาชนที่ร่วมเสด็จตามมา เมื่อฟังแล้วได้มีความประสงค์จะบวชในคราวนั้น แล้วพระราชาจึงประกาศเปิดเมือง ใครอยากได้ทรัพย์สินเงินทองก็หยิบไปได้เลย การนั้นกษัตริย์สามนตราชได้ยินว่าพระเจ้ากาสิกราชได้บวชแล้ว จึงคิดว่าจะไปยึดกรุงพาราณสี เมื่อมาถึงกรุงพาราณสีก็ได้ถามนักเลงสุราว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับพระราชาของพวกเจ้า เพราะเหตุใดจึงต้องไปบวช นักเลงสุราตอบว่าไม่มีภัยใดๆเกิดขึ้น ที่พระราชาบวชเพราะพระเตมียกุมารโอรสของพระองค์ ละราชสมบัติแล้วออกบวช พระราชาและมหาชนก็เสด็จไปที่สำนัก ของพระราชโอรสแล้วก็บวชตามพระโอรส พระเจ้าสามนตราชได้ฟังแล้วได้เสด็จมาที่สำนักของพระเตมียกุมาร พระเตมียกุมารได้ออกมาต้อนรับพระราชาสามนตราชและได้แสดงธรรมให้ฟัง พระราชาสามนตราชพร้อมด้วยผู้ตามเสด็จฟังธรรมแล้วก็ได้บวชในสำนักของพระเตมียกุมาร พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ตรัสว่ามิใช่แต่บัดนี้เท่านั้นที่เราละราชสมบัติออกบวช แม้ในกาลก่อนเราก็ได้ละราชสมบัติออกบวชเหมือนกัน ดังนี้แล้วทรงประกาศอริยสัจสี่ เทพธิดาผู้สิงสถิตอยู่ที่เศวตฉัตรในกาลนั้นเป็นภิกษุณีชื่ออุบลวรรณาในบัดนี้ นายสุนันทสารถีเป็นพระสารีบุตร ท้าวสักกะเป็นพระอนุรุทธ พระชนกและพระชนนีเป็นมหาราชกุล บริษัทนอกนี้เป็นพุทธบริษัท ส่วนบัณฑิตผู้ทำเป็นใบ้ทำเป็นง่อยเปี้ย คือเราผู้สัมมาสัมพุทธะนี่เอง